สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับกูรูกอล์ฟวันนี้ครับแหมเป็นการออกรอบที่ดูแล้วนะครับสนุกสนานมากครับสำหรับสนามนี้นะครับและวันนี้กูรูที่จะมาสอนเรานะครับมาบอกเทคนิคดีๆกับเรานั่นคือโปรบุ๋มครับผมวันนี้มาอีกแล้วครับ
ใช้คำว่าโปรจักดีกว่าครับ
โอ้โหวันนี้ไม่ไม่เอาใส่ถุงกอล์ฟเหรอครับ
วันนี้ถือว่าเป็นการตีหรือว่าออกรอบแบบสบายๆแล้วก็สามารถพกไม้กอล์ฟมาสักสองสามอัน
โอ
แล้วไม่ต้องยกถุงมาให้มันเกะกะให้มันหนักเอาแค่นี้พอครับ
้ แล้วจะดูเห็นแล้วครับว่ามันเป็นเหล็กอันไหนเหล็กอันไหน
คือน้ำหนักเนี่ยนะครับเราจับไม้กอล์ฟมันตั้งแต่เด็กๆแค่เราสัมผัสกับมัน
ครับ
ปลายด้ามสัมผัสกับหลังเราหรือสัมผัสกับส่วนไหนนี่รู้หมดแล้วว่ามันคือเหล็กอะไร
อ๋อ นี่ถือว่าเป็นโปรกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟมานานมากครับสามารถรู้ระยะเหล็กรู้น้ำหนักของเหล็กได้เลย
พ่อได้ตายคาไม้กอล์ฟ
อ๋อไปไปได้หรือไปตีออกรอบฮะ
ตีตอนฝนตกไงฟ้าผ่าตายคาไม้กอล์ฟเลย
จำไว้นะครับอย่าตีตอนฝนตกครับอาจจะเสียชีวิตกันได้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ไม่ได้ อันตรายครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราจับเหล็กอันไหนปุ๊บจะรู้เลยว่าเหล็กอะไร
อย่าจับชี้ดีกว่าแค่ชี้เนี่ยผมหันมาอย่างนี้เลยให้คุณชี้เลย
ชี้ ครับผม
ครับ
อ่านั้นเหล็กอะไรครับนั่นเหล็กอะไรครับ
อ่าอ่าอันนั้นเหล็กเส้นครับเขากำลังก่อสร้าง อ่าเขากำลังก่อสร้าง
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวครับ
โอ้เหล็กเส้นยังรู้เลยครับไม่น่าเชื่อครับเก่งมากๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม หกหุน
ที่บ้านคุณขายเหล็กมาฮะ
บ้านผมมีร้านวัสดุก่อสร้างครับ
อ๋อเลยรู้ว่าเป็นเหล็กอะไร
กำลัง ใช่ใช่
อย่างเหล็กอันนี้อันแรกครับเหล็กอะไรครับอันแรก
อ่าอย่างที่พูดเลยเลขหก
ครับ เหล็กหกแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมครับ
ครับ ชี้ผม
โอ้โหนี่ครับไม่น่าเชื่อครับ
ครับผมเป็นไง
เหล็กหกจริงๆครับจับปุ๊บรู้ปั๊บเลย
นี่คือผมครับ
โอ้โหสุดยอดครับอ่า
ครับผม
เหล็กต่อไปครับอ่าเอาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรฮะ
ครับ อันนี้เจ็ด
เหล็กเจ็ด
อ่าลองลอง
เอาละลองดูสิจะรู้จริงหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ
ลองลอง
โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะ
เนี่ย
เหล็กเจ็ดครับไม่น่าเชื่อ
สุดยอดครับ
โอ้โหใช้ได้ครับมาเหล็กอันสุดท้ายนะครับอันนี้คือ
ครับ เหล็กแปดเลยคุณไม่ต้องชี้เลย
เฮ้ยคุณรู้เหรอฮะ
รู้เลย รู้ที่
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นโปรที่สุดยอดครับ
ครับ ไม่ได้เป็นโปรครับผมเสียบไว้สามอันครับหกเจ็ดแปด
แหมฉะนั้นแล้วเวลาการตีอย่างเช่นเหล็กสามเนี่ยใช้ระยะการตีเท่าไหร่ครับกี่หลา
เหล็กสามนี่สักประมาณร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ครับผมอ๋อถ้าเหล็กเจ็ดแล้วเหล็กเจ็ดกี่หลา
เหล็กเจ็ดนี่ก็ประมาณสักเท่าไหร่วะสักอ่าร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ฮะ โอ้นี่รู้ดีด้วยฮะ
ครับคุณทำอะไรเมื่อกี้
แหม ไม่อยากจะรู้ว่าเหล็กเหล็กเท่าไหร่ครับเหล็ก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 เจ็ดเหล็กเจ็ดฮะ
อ๋อตั้งแต่ร้อยห้าสิบไง
ครับในการตีนะครับเป็นเหล็กอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญแล้วครับ
ครับ
สำคัญที่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะถามโปรจักก็คือว่าถ้าลูกเราตกไปในหลุมทรายนี่เราทำยังไงครับ
อุ้มขึ้นมาครับไม่งั้นเดี๋ยวลูกร้อง
ไม่ใช่ลูกของเราฮะไม่ใช่ลูกเลี้ยงหรือลูกอะไรทั้งสิ้น
ลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟนี่แหละครับ
ตกลงไปในหลุมทราย
ครับผม
ระเบิดทรายครับ
ระเบิดทราย
ครับ
เอ๊ะมันทำยังไงครับ
อ่ะอันนี้ไม่ยากครับการระเบิดทรายเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวผมทำให้ดู
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจัดให้
จะได้รู้ว่าการระเบิดทรายนี่ทำยังไงกับโปรเก่งๆอย่างโปรจักนะครับเราจะมาชมกันนะครับว่าเขาจะทำยังไงกับการระเบิดทรายนะครับโอ้โห เฮ้ย
เรียบร้อยสบายจบเลย
โอ้ยโอ้โห
ครับผม
นี่ไปทำอะไรมาครับเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ผมบอกว่าไงครับ
ไประเบิดทราย
จัดแล้วหลุมเบ้อเริ่มเลย เออเมื่อกี้มีแคดดี้เดินผ่านในขาขาดไปสองคนบอกแล้วอย่าเพิ่งเดิน
หมายถึงว่า ไประเบิดทรายอะไรครับไม่เข้าใจฮะ
ก็เอาระเบิดเนี่ย
ไปวางไว้
ไปวางไว้แล้วก็ตั้งเวลาแล้วมันก็ระเบิดบึ้ม
เอาแล้วทำไมคุณไม่เห็นมีทรายครับมีแต่หญ้าเต็มหัวเลย
ช่วงผมหมอบ ช่วงผมหมอบ
หมอบกับพื้น
หมอบกับพื้นหญ้าก็ฟุ้ง
เอาแล้วแคดดี้
แคดดี้ก็ขาขาดสองคน
นี่คุณนี่คุณไประเบิดทรายที่ในสนามเขาเหรอครับ
ใช่ไง
โอ้ยคุณจะบ้าแล้วให้ระเบิดทรายโดยใช้ไม้ใช้เหล็กกอล์ฟเนี่ยตี
คุณจะ
ไม่ใช่ระเบิดอย่างนี้
คุณจะให้ผมระเบิดขับเฮาส์ด้วยไหม
คุณจะโหนี่ผมผมว่าคุณ
หรือว่าให้ผมระเบิดรถกอล์ฟเพิ่ม
คุณคุยกับผมไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวตำรวจมาจับแน่เลยผมอยู่ไม่ไหวแล้วครับคุณเจอระเบิดตามสบายแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
ตำรวจจะทำอะไรผมได้คุณ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลย ปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย